สร้างสวยทำไว้สวยงามเนาะค่ะสร้างสวยก็อยู่นี่แหละ ใกล้ๆหอปุรี
ค่ะ
หอปุรีเก้าเจ็ดศูนย์เนาะค่ะเก้าเจ็ดศูนย์
ค่ะ ค่ะ อย่าลืมพระมหาเจดีย์สิบเก้ายอดนำค่ะ
มื้อนี้ก็ ค่ะมื้อนี้ก็เฮ็ดผ้าป่ามาวัดป่าบ้านเมือน
ครับมาฟังผลงานเพลงใหม่นะครับของแม่
ค่ะ
มาสร้างนี่แหละค่ะมาสร้าง
ครูกับพี่รองครูกับอาจารย์สมจิต
แล้วก็พร้อมกับอาจารย์สมจิตบ่อทอง
บ่อทองครับที่รัก
ค่ะ
ค่ะมื้อนี้เพิ่นก็
กุหลาบแดงนะครับเนาะ
เพิ่นก็มาเพิ่นมาก็สิมารำถวายปู่นำแล้วก็สิมาแห่ต้นผ้าป่าแล้วก็มาถ่าย เอ็ม วี นะคะมิวสิกเพลง
ค่ะ
เสียงแคนแทนใจเวอร์ชันสอง คืออันแรกก็ของ พอสาธิตทองจันทร์ร้องคู่กับแม่ครูนะคะอันนี้ก็คู่กับอาจารย์สมจิตบ่อทอง
ค่ะ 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 แม่ครู ค่ะ
ให้แตงโมถ่ายให้เบิ่งรอบๆเด้อค่ะเด้อเพราะว่าบ่ทันแล้ว
ค่ะ ค่ะ แม่ครูก็จะไปด้านหน้าเนาะค่ะ
นี่ด้านหน้า
ค่ะ สวยงามค่ะ ค่ะตั้งจิต
บรรยากาศ
ค่ะ อธิษฐานเอาเด้อค่ะ ผู้ใดอยากเป็นเจ้าภาพค่ะ
นะคะสำหรับหวยรัฐบาลไทยนะคะหยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลไทยไว้เก้าเจ็ด หนึ่งเจ็ด หนึ่งเก้านะคะแล้วก็เจ็ดศูนย์นะคะ หอหอปูชีวขาวเลขที่เก้าเก้าแปดกับเก้าเก้าเจ็ดนะคะอามุนีมาพร้อมกับอาจารย์สมจิตบ่อทองนะคะ ค่ะขอฝาก เพลงหรือว่ากลอนล่ำนะคะ กลอนล่ำกลอนใหม่ อดีตรักกุหลาบแดงมื้อนี้ได้ฟังแน่มื้อนี้นะคะอดีตรักกุหลาบแดงเพิ่งปล่อย เอ็ม วี นะคะวังวังใดหันก็คือขาดซีเมนต์คูนะคะหรือตำนานรักนางนกกระจาบก็ว่าได้นะคะสำหรับมื้อนี้ไทย เอ็ม วี นะคะนางเอกเข้าไปทางไหนเหรอ ไทย เอ็ม วี เสียงแคนแทนใจนะคะเสียงแคนแทนใจร้องคู่กับอาจารย์สมจิตบ่อทองนะคะ เป็นตาหนาวเนาะมื้อนี้ร่ม <laughs> สวัสดีค่ะอาจารย์บุตรก็มาแล้ว แต่ว่าก่อนสิไปสิมาเอาเข้าเข้า เข้าล่ำไหวก่อนเนาะ ล่ำบวงสรวงก่อนเนาะค่ะ ทายทายทำทีหลังบ่อืม ล่ำบวงสรวงปู่ ปู่เวสสุวรรณนะคะ ปู่เวสสุวรรณแล้วก็บวงสรวงปู่อนันตนาคราชพร้อมกับว่อนปู่ขอหวยสามผลงานก่อนล่ำแล้วก็ก่อนที่สี่ก็คือ อดีตรักกุหลาบแดงนะคะ ค่ะซีเมนครู หาผลงาน ก่อนล่ำนะคะ เอานั่งล่ำมาคือเป็นตาหักค่ะ มหาเทพพระเจ้าน้ำสู่เวสสุวรรณ มหาราชิกาท้าวกุเวนน้ำเขา ข้องสวรรค์เมืองฟ้าชันจตุมเมืองแม้นแดนดินอันลำค้า ด้วยบำเพ็ญภาวนาทำความเพียรนั่นลื่นลนสัจจะนั่นแม่นเที่ยงตรง บัดนี้ข้าสิขอกราบก้มอมอ่านพระคาถา ว่านะโมสามจบให้ขอคำบูชาทาน จตุโลกบาลนั้นเวสสุวรรณอันยิ่งใหญ่ เทพเจ้าท่อนไทยเหนือฟ้าศิวากร ว่าสาธุสาธุสาธุเด้อ เทวบุตรอยู่สันหา เทวดาอยู่สันสี ธรณีอยู่สันไตลูกขอไหวให้เบิ่งแงง ข้าเราองค์เทพไทยองค์ปู่ใหญ่เวสสุวรรณ ผู้ครอบครองชาวมนุษย์สู่ภพภูมิถึงเมืองฟ้า หอมหวนขอกราบก้มองค์ปู่ใหญ่เวสสุวรรณ ของสวรรค์เมืองแมนสู่แดนไทยเพื่อน อันว่าตนโตข้าขอบูชาเหนือกระหม่อม ขอให้จอมมิ่งเจ้าจงนำเข้าแม่รักษา ปกปักคนทั่วลามีน้ำว่าเวสสุวรรณขอจงดลบันดาลให้ลูกหลานจงสุขยิ่ง ขอกราบสี่ทิศจงเนรมิตทันใดท้าวเวสสุวรรณนี้ไงช่วยปกป้องเมืองคนองค์เท้าช่วยดลให้ลูกหลานมีกินประทานทรัพย์สินให้มีกินมีทานช่วยลูกช่วยหลานให้ผ่านพ้นความตายลูกขอถวายองค์เทพไทยเทวาสักการะบูชาด้วยดอกไม้ธูปเทียน ลูกขอมาบูชาไหว้ องค์เทพไทยทั้งหลายบูชาเจ้าผู้ย ใหญ่เวสสุวรรณองค์คอนไทย ลูกขอไหว้เพื่อบูชาเดโน เจ้าเอ๋ย ท้าวเวสสุวรรณช่วยบันดาลลูกที่ให้ลูกหลานมั่งมีแต่ทรัพย์สินหรือเงินตรา จะลำถวายพวงมาลัยสักการะบูชาเทพไทยที่มีนามว่าท้าวเวสสุวรรณประธานทรัพย์สิน โอ้ยหนอ บัดนี้ข้าที่ขอกราบก้มองค์ปู่ผู้ศักดิ์สิทธิ์เป็นตัวแทนดอกเมืองคนมนุษย์เฮานอภัยไทยแม่ครูขอกราบไหว้ให้ลูกหลานมีที่เพิงแม่นอยู่ทั้งบนสันฟ้าแม่นอยู่ทั้งบนสันฟ้า ลงมาใต้มนุษย์คนเดโน เจ้าเอ๋ย ข้ากราบวิงวอนลูกขอพรท้าวเวสสุวรรณช่วยให้ดลบันดาลอภินิพพานให้ลูกสร้างบุญจะทำความดีตลอดชีวิตให้พ่อคำจุนสะสมลูกขอสร้างบุญให้พ่อคำจุนลูกหลานทั่วเด บัดนี้ข้าสิขอกราบก้มองค์ปู่ผู้ศักดิ์สิทธิ์เป็นตัวแทนดอกเมืองคนมนุษย์เฮานอภัยไตแม่ครูขอกราบไหว้ให้ลูกหลานมีที่พึ่งแม่นอยู่ทั้งบนสันฟ้าแม่นอยู่ทั้งบนสันฟ้าลงมาใต้มนุษย์คนเดโน เจ้าเอ๋ย ข้ากราบวิงวอนลูกขอพรท้าวเวสสุวรรณช่วยให้ดล บันดาลอภินิหารให้ลูกสร้างบุญจะทำความดีตราบชั่วชีวิตให้พ่อคำจุนสะสมลูกขอสร้างบุญให้พ่อคำจุนลูกหลานทั่วเด ก่อนล่ำของแม่ครูนะคะของท้าวเวสสุวรรณนะคะบวงสรวง ท้าวเวสสุวรรณพร้อมกับปู่กุเวนของเฮานะคะ ที่แม่ครูได้ พา เอฟ ซี สายบุญได้ร่วมเฮ็ดร่วมสร้างกันนะคะอาวันนี้มาฟังก่อนที่สองนะคะบวงสรวงปู่อนันตนาคราชสุโกธนาคราชทุกหมู่เหล่านะคะ สายขององค์ปู่พญานาคของเฮานะคะ